สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแม่ฝนช่องคลุกกับครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ฝนจะมาบอกเคล็ดลับการต้มมะระอย่างไรไม่ให้ขม ทำง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำมะระของเรามาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็ขูดเอาไส้ตรงกลางของน้องออก หลังจากนั้นเราก็นำเกลือป่นหยาบมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้จะใช้เกลือในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ยิ่งถ้าเราทำเยอะก็ต้องใช้เกลือเยอะ แต่ขั้นตอนนี้ล่ะค่ะสำคัญที่จะทำให้ความขมของมะระของเรานั้นลดลงค่ะ พักไว้ 30 นาทีอย่างต่ำนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำมะระมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างเอาเกลือออกให้หมดเลยนะคะทุกคน พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมาผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ พอผึ่งสะเด็ดน้ำแล้ว เราก็มาตั้งหม้อนะ ใส่น้ำลงไป พอน้ำเดือดเนี่ยเราก็เอามะระที่เราคลุกเคล้ากับเกลือแล้วล้างให้สะอาดเมื่อสักครู่ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วเราก็ต้มต่อ 30 นาที ช่วงระหว่างที่ต้มผ่อนไฟลงนิดนึงนะคะ หรี่ไฟอ่อนหน่อย เพราะว่าจะทำให้มะระของเรานั้นไม่เปื่อยจนเกินไป สีสันก็จะยังสวยอยู่ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการต้มน้ำซุปแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะ ทุบรากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไป ปรุงรสด้วยผงปรุงรสสัก 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็ถ้าใครทานผงนัวก็ใส่ผงนัวไปได้ค่ะ ใส่ตามปริมาณที่เราชอบเลย พอน้ำเราเริ่มเดือดนะคะ ทุกคนเราก็ใส่หมูลงไป ส่วนผสมของหมูแม่ฝนใช้หมูเด้ง1ส่วน หมูสับ1ส่วน แล้วก็ปรุงรสด้วย3เกลอและน้ำมันหอยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนเนื้อฟูดี เราก็มาปั้นเป็นก้อน ใช้ช้อนก็ได้ค่ะ จะได้สม่ำเสมอ ชิ้นพอดีคำนะคะทุกคน ต้มไปเรื่อยๆ พอน้ำเดือดหมูสุก เราก็ใส่มะระ แครอท เห็ดหอม แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเพิ่มลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มด้วยไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง ขั้นตอนนี้เราห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยจะทำให้มะระแครอทของเราเนี่ยเปื่อยยุ่ยสีไม่สวยค่ะทุกคน ค่อยๆต้มด้วยไฟอ่อนค่อนไปทางกลางอย่างน้อยๆ ต้องต้มประมาณสัก 30 นาทีขึ้นไปนะคะ จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยหวานหอมอร่อย ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกด้วยนะทุกคน ผ่านไปแล้วประมาณสัก 30 นาที ต้มจืดของเราเนี่ยก็จะเริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ลองชิมดูนะคะว่าความขมของมะระลดลงหรือยัง ถ้าความขมของมะระลดลง ความหวานก็จะตามมาค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบขึ้นช่ายแล้วก็ผักชีลงไป ต้มจืดของเราก็จะมีสีสันที่สวยน่ารับประทาน กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย สำหรับคลิปนี้แม่ฝนก็ต้องขอขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ